ไม่เอาแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้ครับ
ไปอยู่กับพี่
อากาศร้อนเป็นเหตุนะครับ อากาศร้อนเป็นเหตุนะครับ เด็กลงอ่างนะครับ เด็กลงอ่างอยู่อ่างอาบน้ำนะครับ มีอ่างส่วนตัวอยู่ที่บ้านด้วยนะครับ เด็กลงอ่างครับผม
ยายทำไว้ยายเปิดไว้คนอยู่เอ้ย
อากาศร้อนเป็นเหตุนะครับ สังเกตได้
พี่เอกดับน้ำพี่เอกดับน้ำไม่เอา
มวนกุ๊บครับมวนกุ๊บมวนกุ๊บเลย
เฮ้ยดูพี่อิงออกหน่อย
ครับ สระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับ
ออกหน่อย
VIP
ขยับอิงเอาพี่ก้าวเดิน
อ้าว โอ้พากันเล่นน้ำสะใจเลยนะลูกสระว่ายน้ำ
พอแล้ว
VIP เลยนะเนี่ยอ้าว
เปิดเลยเปิดเลย ไม่เอาหรอกเปลืองน้ำโอเค
อ้าว bye bye ก่อน bye bye ก่อนนะ bye bye ก่อนนะเร็วอ่ะ bye bye ก่อนน้องปอย bye bye ก่อน อ่ะ bye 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 อ้าว
โอ๊ย
อ่างนี้เป็นอ่างส่วนตัวของหนูแล้วนะพวกหนูเล่นกัน
ไปทางโน้นสิ
VIP แล้วนะ
ไปทางโน้นสิ
ความร้อนเป็นเหตุสังเกตจาก เด็กๆลงอ่างครับ
เอ้ยนี่ปอย เรียกปอยเร็ว พี่ปอย
มาดูสิ พากันลงอ่างกันหมดแล้ว อากาศร้อนนะเนี่ย
แสบตาเลย